ก็ช่วงโควิดค่ะ ก็ปกติจะพาลูกเล่นน้ำอยู่แล้ว ทีนี้เนี่ยโควิดระยะเวลามันนานแล้วเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะอีกนานแค่ไหนค่ะ ก็คิดว่าเป็นการลงทุนให้ลูกได้เล่นกีฬาค่ะ เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าค่ะ แล้วก็เด็กในช่วงวัยกำลังเจริญเติบโตค่ะ เขาก็ต้องออกกำลังกายเนาะแล้วช่วงอากาศร้อน ก็คิดว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า แล้วก็เหมาะกับสุขภาพของทุกคนในครอบครัวด้วยค่ะ
เรื่องของการตัดสินใจนี่ก็ใช้เวลาอยู่นิดนึงนะครับก็หาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตบ้างก็เห็นของ Relax ที่เขาไปติดตั้งเนี่ยทั่วประเทศด้วยสถานการณ์ปัจจุบันเนาะเรื่องของโควิดนะครับก็แทนที่เราจะไปเล่นนอกบ้านแต่เชื้อโรคมันเยอะเราก็สั่งมาที่บ้านดีกว่าให้ลูกให้หลานเราเล่นปลอดภัยกว่าครับผมช่างประกอบดีใช้เวลาติดตั้งไม่นานก็รวมแล้วประมาณไม่เกิน2ชั่วโมงอะครับผมด้วยวัสดุอุปกรณ์ที่มีคุณภาพแล้วก็การแนะนำการบริการของช่างนะครับผมกับผลงานที่ทำให้เราเห็นยินดีแนะนำเลยเพราะว่าจากประสบการณ์ที่เราได้รับบริการที่สั่งมานะครับก็ confirm ได้เลยครับว่าแนะนำเป็น Relax ครับผม
อยากมีสระว่ายน้ำให้เด็กๆเล่นก็ไปศึกษาดู มันก็จะมีหลายแบบก็เลยเลือกว่าตัว Intex นี่แหละมันก็ตอบโจทย์ พอเราเลือกเป็นแบบ Intex ปุ๊บเราก็ไปดูว่ามีบริษัทไหนบ้าง ได้คุยหลายๆที่เหมือนกัน แต่พอไปเจอ Relax Pool เนี่ยทางทีมงานเนี่ยเขาก็ให้ข้อมูล จะทำหรือไม่ทำไม่รู้ แต่ว่าเขาก็ให้ข้อมูลที่ตอบโจทย์เรา เราสงสัยอะไรเราก็ถามเขาก็ตอบ มันเลยมีความรู้สึกว่ามันใช่ ถามที่อื่นก็ถามเหมือนกันกับอย่างเงี้ยแต่มันก็ได้คำตอบที่ไม่โดนใจ ต้องให้คะแนนนะงาน service หรือการให้คำแนะนำทั้งที่ยังไม่ได้ซื้อเนี่ยให้บริการดี แล้วให้ข้อมูลได้ดี ความรู้สึกของเราก็คือ 1 เราตั้งธง budget ก่อนได้ทางทีม Relax เนี่ยที่เข้ามาช่วย มันก็ตอบโจทย์แล้วก็มันก็คุมราคาอยู่ไม่สูงเกินไป มันก็โอเคในสำหรับ budget ที่เราตั้งไว้
คือในช่วงนี้เป็นช่วงโควิดที่ใครๆก็ออกไปข้างนอกที่ไหนไม่ได้อยู่แล้ว เราต้องหากิจกรรมออกกำลังกายที่บ้านถ้ามีพื้นที่นะคะ ที่เพียงพอหรือว่าอยากออกกำลังกายที่ว่าเราอยากจะออกตอนไหนก็ได้ค่ะ ขอแนะนำให้สร้างสระน้ำหรือว่าติดต่อ Relax Pool นะคะ เพราะว่ามันคุ้มค่ากับการที่เราจะลงทุนและมันก็ใช้งานได้จริงแล้วก็คุ้มมากค่ะ
จุดประสงค์หลักของเราจริงๆเลยคือตัวผมเองทำบริการเกี่ยวกับฟิตเนสแล้วทีนี้ซื้อสระตัวนี้มา support เกี่ยวกับต้องการจะสอนเยาวชนให้รู้จักการออกกำลังกายและอย่างเป็นทักษะเกี่ยวกับการว่ายน้ำและอย่างเราใช้ในการลงโปรแกรมให้กับผู้มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพคือการออกกำลังกายในน้ำต้องยอมรับว่าทางบริษัทช่างค่อนข้างมีประสบการณ์ความรู้พื้นฐานของช่างที่มา service กับเราประสบการณ์การแก้ปัญหาการดูแลหลังการขายการ service พี่ยอมรับเลยว่าทาง Relax Pool service ค่อนข้างจะดีมากครับ
ที่บ้านเป็นคนชอบว่ายน้ำกันนะฮะ ปกติก็จะไปว่ายน้ำกันที่โรงแรมประจำนะฮะ ตัดสินใจเลือกสระใช้เวลาไม่นานนะ เพราะว่าได้ดูทางเพจของ Relax Pool มีการทำสระพร้อมกับระเบียง ก็เลยตัดสินใจเลือกของ Relax Pool ฮะ
ช่วงนี้นะคะโควิดนะคะก็เลยอยากมีสระว่ายน้ำเป็นของส่วนตัวก็เลยเปิด YouTube ดูติดต่ออยู่หลายบริษัทเหมือนกันแต่ Relax Pool เนี่ยคือตอบปัญหาได้ชัดเจนมากกว่านะคะให้คำตอบที่ตรงใจแล้วก็ตรงประเด็นก็เลยตัดสินใจมาที่ Relax Pool